กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลมากุโระที่ Saboten อีกหนึ่งทงคัตสึร้านโปรดจากโตเกียว เปิดในไทยมากว่า สิบห้า ปีแล้ว ตอนนี้มีเมนูมากุโระที่นานๆจะวนมาให้กินสักครั้ง ความพิเศษคือที่ร้านจะใช้มากุโระเกรดซาชิมิ ทอดด้วยเทคนิคลับเฉพาะทำให้ข้างนอกกรอบ แต่ข้างในยังมีความฉ่ำเนื้อแน่นฟินมากๆ มากุโระมีมาให้เลือกถึง ห้า เซต จะจับคู่กับหมูสันนอกสันในแซลมอนหรือกุ้งก็ได้ อย่างผมวันนี้เนี่ยครับสั่งมากุโระคู่หมูสันนอก ได้สัมผัสที่แตกต่างมากุโระชิ้นหนากรอบฉ่ำ ส่วนเนื้อหมูนุ่มไม่คาวเลย บวกกับซอสทงคัตสึสูตรลับจากญี่ปุ่น รสชาติเปรี้ยวหวาน หอมงาสุดๆ จิ้มกับของทอดนี่เข้ากันไปหมด ในเซตฟรี refill ข้าวซุปมิโซะกะหล่ำปลีน้ำชาเขียวร้อนหรือเย็น ที่ชอบมากของร้านนี้คือกะหล่ำฝอยมีน้ำสลัดสองแบบให้เลือก สลัดงาหวานมันกลมกล่อมและสลัดยูซุหวานอมเปรี้ยวสดชื่นมากช่วยตัดเลี่ยนกับของทอดได้ดีเลยทีเดียว ปิดจบด้วยของหวานไอศกรีมชาเขียวหนึ่งลูก รวมในเซตอิ่มจุกคุ้มมากๆ เทศกาลมากุโระมีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยาถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้น ที่ Saboten ทุกสาขาลองแล้วจะติดใจรีบไปตามกันด่วนๆ